อ่ะพี่น้องวางเรียบร้อยตาออกเรียบร้อยอืม
ทางเขาไป
แม่น้องไผ่โอ้แม่น้องไอเฮ็ดให้เรียบร้อยมื้อนี้ก้อยใส่บักม่วงเด้อพี่น้อง
นะ โอ้คักกว่ายังก้อยบักหอยครับใส่ บักม่วงกับ มามาดังดีแต่ทราบกับคนโคก อืม โอ้พี่น้องเลย
โอ้พี่น้อง
เตรียมทากินข้าวกินน้ำครับ เศร้ามีแห้งแล้วก็กินข้าวกินน้ำ
เติมซีซีแล้วเนาะพี่รุ่นเนาะบัดนี้
แม่นหิวข้าวไหม
ปุ่น
ย่างสามสี่รอบโอ้ท้องยาวอยู่
อืม เฮ้ยเรามาเสร็จแล้วผู้สำคัญผู้ย่องว่าได้หลายตัวได้เร่งแห้งกว่าเก่าเว้ย
อืม
อ่ะ
โอ้ก็เป็นตะมันได้เนาะจิตใจโดนๆห่วย หายากอยู่เด้
ลุงนี่ก็พ่อย่องได้ติผู้หน้าว่าห้วยมึงคือได้หลายแท้เพิ่นว่าได้ติ
บ่ก็บ่ปานใดดอก บ่ไปอีกเด้
เออ
เป็นเรื่อง
อังไหนมาถ้ากินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้มี
กินข้าวนี่แม่น กินข้าวกินน้ำกัน
ในเมนูหยังพ่อลุงมื้อนี้
ส่งเสียละล่ะก็สิ มีหอยตำหุ่งนี่ล่ะกินง่ายๆ
บ้านๆเฮาเนาะ
อาหารบ้านเฮากินอยู่ข้าวอยู่ทุ่งอยู่ท่ากันก่อนสิแซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
เอา
อ่ะ
มากินข้าวงั้นกัน
ทุกอย่างเราต้องอันนั้นก่อน
วันนี้เฮา
อังใด
ก้อยบักหอยใส่มะม่วงเด้
เฮ้ยแล้วแต่สิเฮ็ดแล้วบ่หั่นนั่นล่ะแนวมันแซ่บ
แม่นแม่นแม่นเอาลองมึง
ส้มคักเด้นั่น
สมบ่ม่วง
บักม่วงบ้านถนอม
เนี่ย
อืม
เตี้ยโอ้ยอย่าแห้ง
น้ำดอกไม้เลย
โอ้เฮียแล้วเราสิหูยิน
บ้าวถนอมปากแปร
บ้าวถนอมเลื่อนงามเด้อจ้า
มาตลอดงาม
โอ้บ้านปากแปรเตี้ย
บ่ไปเซาปากแปรแล้วเด้อืม้
โอ ยปากคือแปรคือเก่าคือว่าเศร้าอีเตี้ย
อืม
กัดแตะสีรถอยู่หั่นล่ะบ้าวถนอมนั่น
อืม อืม
เออ เอออย่าบ่แห้งเลย
เอาผู้ใดอยู่แถวนั้นนะพี่น้องอยากเฮ็ดซีรถราคาถูกๆเฮ็ดดีๆครับแวะไปหาเราได้เด้อครับเข้าไปเบิ่งในเพจครับพี่น้องบ่าวถนอมเรียนงามเพิ่นว่า
เพิ่นว่า โอ้เรียนงานบ่เตี้ย
เรียนงามแล้วเด้
โอ้ยโดนหรอกบ่ได้แวะไปเล่นน้ำเพิ่น
อืม อ่า
อืม
เพิ่นเล่าเศร้าปากแปรแล้ว
ช่องยูทูบ
โอ้เศร้าปากแปะแล้ว
แม่น
แม่เราเลื่อนงามแล้วอ่าแค่กำดัด
จ้ะ
อ่าเด้อพี่น้องบ้านนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับบัดนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่
รอบกินสวยครับมื้อนี้เฮ็ดหยังแม่น้องไผ
แม่น้องไผ่เตรียมเครื่องว่าสิก้อยหอยจ้ะ
ปล่อยหอย
มื้อนี้สิก้อยใส่บักม่วง
โอ้ปานนี้ฟานบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย อืม
<laughs> แม่น้องอันสินจ้ะ
อ่ะ บ่ไปทายง่ายเฮ็ดโคตรอุดเอาทางพุ่นพี่น้องเอ้ยอืม
ม้วนปลาแหนกต้มหอย
อ่ะไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้
กับว่าไทย
แน่
คนอูดอูดไปหามาแม่น้องไอเฮ็ดหยัง
แน่
อูดอูดอยู่
แน่บ่ทันได้ว่าเด้ล่ะอืม เอา
ว่าไปก่อนละญาติพี่น้องว่าให้ ดีจ้าแม่น้องไอพี่น้อง
เอาบ่อุดๆดอกว่าดีได้อยู่คันว่าจังซั่นอืมต้มหอยครับต้มหอยนั่น
จ้า ต้มบักหอย ต้มหอยจ้า
ฮะ บ่มีหอยเน่าตัว
บ่
อ่าบรรยากาศ
หอยสดๆ
ครับพี่น้องข้างทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้เลยมากินข้าวนำกันเด้อครับมื้อนี้ก้อยหอยครับก้อยหอยครับมื้อนี้พร้อมแม่มันซีครับตำหุ่งครับพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้ตำฟันให้ซื่อๆ
เจ จะให้ไผตำคือ
ปุ่นยา
อ่ะจากรุ่นกันอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
กะล่ำสอง
เอาละมันหลายแล้วล่ะได้กินบ่หมด
ค่ะ
อืม นะครับพี่น้องวันนี้เทน้ำเย็นใส่เด้อวันนี้จิ้มหัวออกครับวันนี้พร้อมจะเอาตาออกกันเด้อพี่น้อง
หัวกันพี่น้อง
อืมพร้อมจะเอาตาออกแล้วครับตาหอยเป็นตาคนเด้อพี่น้องวันนี้อืม
ตาหอยพี่น้อง
ตาหอยตาหอยอืม
โดนไปก็อาทิตย์ตาคนก็ว่าจัก
หน่อย
บอก
คือวางสันนะอืม จะได้กินเขาวะเนาะคือวางสัน มันขี้ไรก็กินเขากันเด้อ ต้องผิดกัน
โอ้น้องหัวมวนไปดอกพี่น้อง
อืม
บ่ได้เพียดดอกพี่น้องไก่คำแล้ว
ยากแล้วยากแล้วพี่น้อง
โอ้กันมวนมวน
ว่าจะกินน้ำมะพร้าวอยู่ไหมไม่ผิดกันไว้เถอะ อืม
หาผักกับรถกับอันก้อยหอย ผักกระเดาพี่น้อง แต่คือวันอาทิตย์ ขึ้นรถเสเปียงเหรอ
เอายอดมันก็ได้เด้
ดอกมันกำลังงาม
ฉันบ่ได้บ่ได้บักข้าวปะนะ
นั่น
ยาว่า แม่น
เอาบาทนี่
อื้อหือ เอาไม้ไหลไปในของเผานี่
อันนี้แต่ว่าเราจะได้
ยอดบ่ได้บัก
<laughs>
ใช่เราพื้นลุงยอดนั่นเด้
นั่นดิ เอาเจ็บยอดมันนำ
ดี
ลวกใส่ใบตองห่อใบตอง นี่เด้ทิศนั่นดิ
จะไล่มันเลย
ขอนี้เด้อเจ้า ให้เจ้าน้องลูกหลานขอพักกระเดาไป
อยู่ไปกินนะ
กินกับ
ลาบหอย
ลาบบักหอยเนี่ยเด้อ ลงไทย เดี๋ยวบ่ปุ๋ยออกกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ก้อยบักม่วง
แล้วน้องไผ่ว่ากินกาแฟนายกินบ่เหมิดเพราะว่าข่อยสิกินน้ำมะพร้าวอยู่แม่มันสิกินกาแฟถ่ารถ
กาแฟถาลัดเลยติ
แม่น
แม่น
อ่ะล้างเรียบร้อยไปนี่
ไปซะล้างอยู่พี่น้อง
บ่มือแหม
อุ้ยล้าง
จี้บ่ได้มาเรียกมาหอยเด้อพี่น้องเอ้ย
ล้างอยู่
อืม เอาติเอามันก็เป็นสีขาวๆซั่นดอกว่าอืม
จะสมัครไก
ล่างอยู่นี่แหละหมู่บ้านนี่
ล้างอยู่มันทางกัน
อืม แน่
ม้วนแม่ป้าปุ้ย
เอามาล้างแล้วก็ล้างแล้วดอก
ล้างแล้วก็เลี้ยวดอก
มมนสิไปใส่เล่นตมแต่ละมือว่าซั่นเนาะ
อืม
เล่นตมเนาะ
เอาแม่น้องไผ่เด้อสิก้อยใส่บักม่วงพะนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดอยู่หน้าอืม
เตรียมเครื่องไว้แล้วนี่ป้าปุ๋ย
นี่สิห่อผักกระเดา
เอา
ใส่เกลือเด้
นี่
โอ้นี่ครับ
บักม่วงหอมแดงกระเทียม
ขาขนาดพริกแห้ง
ไข่ไก่
อืม อืม
แหลกแหลกไข่ไก่ไข่เอาด้านหน้าด้านในเตี้ย
อืม เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้องอ่ะพี่น้องล้างเรียบร้อยตาออกเรียบร้อยอืม อืม
ทางขอไป
แม่น้องไปโอ้แม่น้องไปเฮ็ดให้เรียบร้อย
อ่ะ อ่ะมือเราก็ล้างพร้อมแล้ววะอืม
ล้างได้บักหอยนะ
อืม โอเค
เจ็บ
โอ้ยล้าง
นี่เด้เครื่องพี่น้อง
ล้างใส่บักหอยเพื่อไปแต่ใส่เกียร์แต่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
อืมแมนอืม
ใส่เครื่องกัน หัวหอมก่อนจ้ะ
อ่ะ
โอ้อันหัว
ข้าวคั่วโอ้ยอืมเอาเริ่มไปแปดไปทุกคนนะพี่น้องเอ้ย
ยานดอก
อืม
ข้าวคั่วพี่น้องเอาใส่
อืมเห็นข้าวคั่วลงไว้ว่าหัวหอมอยู่
ใส่หลาย
อืม นะเปลี่ยนไปทีละคนเนาะพี่น้อง
ๆนี่ผงนัวจ้ะนี่
นะใส่ลงไป
ก็แม่น้องไผ่ว่าเปียก
ผงนัว
อืม
กันไปหมด
น้ำปลาเด้อพี่น้อง
โอ้ เอาสีสีอย่างน้อยไม่รุ่นว่ะ
นัว
แม่น
อันนี้พริกผงจ้ะ
แม่นอยู่เอาลงไป
พริกผงกับปิ้งเอาอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าลืมเอามา
เอาง่ายๆเลยอืม
มื้อนี้ก้อยใส่บักม่วงเด้อพี่น้อง
โอ้คักปานหยังก้อยบักหอยครับใส่บักม่วงกับบักม่วงบ่าวถนอมเด้อพี่น้องเอ้ยอืม
หอมจ้ะ อย่าเว้าแรง
ถนอมเรียนงาม
แน่บอกว่าอย่าเว้าแรงเพิ่นลอกเอิ้นเว้าบอกสู่คนเด้อติอืมโอ
เราถนอมเรีย้นงาม
เบิ่นไผละเหอไปบักม่วงกูบ่ว่าติ
จาก
อืม
ผู้ใดบุ
ไอ้บัวกุหลาบ
เอา
แล้วก็ปลูกไว้ค่ะ
บ่ได้ลักขอในเด้อบ้าถนอมบ่
น้องค่ะน้อยนี่
อืม
ได้ลักบ่ได้ลัก
เราบ่อยู่ดอกขอลาวโลด
เอาพริกผงเราใส่หมดซะเปียง
ขอแล้วเด้อ
ใส่โลดส่ำนั้นหนึ่ง
เนาะ
ขอทางนี้ล่ะ
แม่น
เอา
สิว่าบ่ฮู้บ่แม่นเด้อพี่น้องแครอท
อืมอีหนูใส่บ่ได้เด้
แครอทจ้ะ
เอาคน
สิได้แก้มแดงยา
อ๋อ มาใส่ก้อยหอยเราจักหน่อยแหน่เปียง
อิหยังติยา
เนาะ
แครอทอะเอา
โอ้
เดี๋ยวฝานให้ใหม่อ่ะ
นี่
เอา
นั่นล่ะ
เคยเห็นบ่พี่น้องก้อยหอยใส่แครอทอืม
โอ้ แม่น้องไป
ลืมใส่ปลาแดกเออเอา
ขอใส่ปลาแดกก่อน
ลืม
ขาดบ่ได้
โจกโจกเอา
แก้มแดงๆยาตูบอ่ะ
อืมมามาดังดีแต่ทราบกับคุณโคกอืมโอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้อง
จวดจวดจวด
อืมหอมหอมมันคือย่ำอยู่ในนั่นแต่ภัตตาคารแต่
เอา อ่า
อ่าพี่น้องก้อยหอยใส่แครอทพร้อมใส่บักม่วงพร้อมพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ใส่ตามใจ
พอไปไง
เอาละแม่นอืม
ชอบเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักหยังใส่ไปเลย
น้ำลายไหล
คิดพ้อหยังใส่ลงไปพี่น้อง
ใส่ได้หมด
ห่วยจะใส่ได้ในผักกาดสีใส่แค่โคกๆทั้งนั้นอืม
ได้ใส่
อ่ะซิมซิม
เอาซิมซิม
เกษตร
ซิมนำกันเรา
ใส่ได้
เอาเลยผู้เห็ดนั่นล่ะโอ้หอมน้ำลายแตกพี่น้อง
ล้างเลยมือ
เนี่ยอืม
อย่าถ่วง
เอาเข้าไปอืมอืมเป็นไงคือเอาผู้ซิมก็ซิมผู้ดึกใส่ก็ดึกใส่บ่หวัดบ่ไหวไป จางบ่แม่น้องไผ
อืม ส้มดีขนาด
เจอจางบ่
อืมจังน้อย
อืมข่อยว่าอยู่
สิเติมชูรสอีกอยู่
ปลาแดกก็ได้
อืมข่อยถือกินอยู่ไปสีจางๆซั่นดอกอืม
ปลาแดก <laughs>
ผงนัวอีกจักหน่อยจ้ะ
เอาละ เอาจัดไปสมดีปานหยังแล้วบักม่วงนี่บักม่วงน้ำดอกไม้ครับเราปลูกไว้ได้เป็นหน่วยปานนั้นเด้
แซ่บ
เอาแซ่บแล้วพี่น้อง
อืมถ้าค่อยปลูกไว้เราตายเอิ้นบักม่วงตายปานนั้นบ่เป็น
ชิมอีกพี่น้อง
แต่ว่า
เอาเอาบ่กองเขาอืม
แซ่บแซ่บ
เอาแซ่บๆกับเศร้าบัดนี้
อืม
ตำฮุงต่อพี่น้องเอ้ยอ่ะท่านี้แม่น้องไผครับตำฮุงครับพี่น้องนี่
ปูดองจ้ะ ปู
อันนี้แม่งวันไปรุ่นกีปลาทูเข้มบ่แม่นติ
อืมบัว
ผักกะเดา
อืมปิ้งผักกระเดา
ปูดองนี่ก็
เฮ็ดเองบ่นี่
เฮ็ดเองจ้ะ เอามาแต่บ้านนี่ล่ะ
โอ้หมู่ไปก้นติแม่น้องไผ
หมู่เราไปป่นล่ะ
ปลาโตคือนี่ฝีมือแต่หอมไม่ห่วยอยู่
แม่น้องไผ่ดองไว้ หอมบ่
อ่ะขออนุญาตนะครับแม่น้องไผแกะข้าวเดียวครับพี่น้องอ่ะลงไปครับพี่น้องวันนี้บักฮุ่งเฮิมอ่านั่นละแล้วก็ไปตำกินแล้ว
แครอทเด้บ่ปุ้ย
อันนี้น่าจะง่อยติ
จงไว้
ยงไว้
งานจะตำมาแรง
จำไม่แรงติ
ถ้าอยากกินหมกสมตอนดึก
พอบ่ บ่พอตื่มอีก
เอาละกินบ่หมดดอกปล่อยกินก็ได้ดอกคันบ่อิ่มอีหลี
เอา แม่น้องไผ่มีหอยเดะล่ะ
นี่ นี่หอยอ่ะเพิ่นว่ากินหอยแรงดีเพิ่นว่าจะแปลกลับเด้อพี่น้องกินหอยแล้วแรงดี กินไปกินหอยคือเก่าแล้วพี่น้องก็แรงดีคือเก่าล่ะเนาะ
อ๋อ
อืม
กินหอยอีกละ
อืมจะแปลไปแปลมา เอาบ่ใส่หมดบ่
เอามัดให้แหน่
ใส่ซ้ำนั่นโอเค
บ่ ใส่ส่ำนี้ล่ะ
ถ้าไปใส่อีกมื้อแลงนั่นบ่
แม่นจ้ะ
เอาจัดไป
แรงจะตำแรง
เอาซิม
เอาซิมเด้อซิมเด้อผู้ใดตำก็ซิมโลด
จิ้มจิ้ม
หอมหมดละข้อยคิดว่าสิแซ่บแล้ว
แต่ว่าแซ่บแล้วเดะ
เสียบ
เนี่ยเจ้าซิมแล้วบ่
บ่
เอ้า เป็นไงคือ
เป็นได
เอาซิมตอนบักหุ่งนำแน่แม่น้องไอ้
แซ่บจ้ะ แซ่บ
อืม เป็นไงคือ
แซ่บจ้ะ
ฮะเว้าความเดียวกันเด้อพี่น้องขวดได้บาด
อืม
ใส่นี่ละบึบบับโลด
เอาจับ
อืมออกจากตาก็ได้ปิ่นวนลงความปองงองว่าติ บ่ได้สีเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
หอมตำหุ่งห่วยห่วยกันหิวข้าว
ห่วยของแท้เนาะ
พี่น้อง
ไปไปน้องมานี่
ไปให้ในเฮา
อันนี้ปลาครับมันก็ม่วนครับ
พี่น้อง
เป็นคือเดี๋ยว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 เนี่ย
อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว เอามาเด้อแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับกินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันมื้อนี้กินข้าวสวยมาหาในอยู่ได้กินมาหาจิริจ้าไปสู้พ่อตาแม่ยายกินสู้พี่น้องป้องไป
ก้อยบักหอย
หมู่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นมักจิริจ้าผู้มักหมกผู้มักอูมักอ้อเนาะประมาณนี้แหละครับ
ไอ้ไอ้เจ้าที่มันกิน
เอา โอ้ยเจ้าที่เจ้าทางแม่น
อ่า
สั่งปากสั่งเว้าเพิ่นก็สิได้ให้ปลา
จะสั่งคนกิน
ยามเวลาเฮามาหาปลาเพิ่นก็สิบ่หวงบ่หามตัวเพิ่นสิให้ได้หลายๆ
ให้เพิ่นกินก่อน
เอา นี่ก็แตงโม
เดี๋ยว
อืม
บ่ทันพาดอก
มาพี่น้อง
เอามามาพี่น้องกินข้าวปลาหน้าน้ำน้ำกันโอ้หลายผัวหลายคนหลายหลายคนหลายหลายบ่หลายมวล อย่าไปซีเรียสบ่มียุ่งเพิ่นว่า
อืม
จังซี่ล่ะ กินข้าวแซ่บๆน้ำกันพี่น้องป้องไป
อ้าวแซ่บสุดยอด
ก้อยบกหอยนี่มาสิคักอยู่ล่ะหอมห่วยๆ
ก้อยบักหอย
เอาผักไปรุ่นไปใส่อุตสาหกรรมกี
เออ ไปใส่ล่ะ
นี่ละ
ผักกะเดาเจ้าไหม
ผักกระเดาเก้าต้นอยู่ไสล่ะ
นี่ละนี่ละนี่ละ
อ๋อเสีย
โอ้อสมเพิ่นกำลังสิคัดอยู่
เสียงไว้อยู่
อืม
ไม่ได้เสียงเด้อ
เอายอดแก่มาทางพี่ก็ได้
พี่น้องเอา เอาแก่ๆไป
เบาปุ๋ยตัวหูดกินหูดกิน
อ่อนๆไปทาง
เพิ่นว่าก็น้ำบักพร้าวตัวนี้ผักกระเดานี่กินได้เพียง
อืม
กินยา
อืม
เป็นยาอีกแล้ว
หวานเป็นลมคมเป็นยาเพิ่นว่ามันบ่อยู่แล้ว
เอาคือเป็นสีอ่อยลอย
หวานเป็นลม ไอ้ขมพาไปหาหมอ
อืม
ข้าวหวานไปหาหมอ
ลุงรุ่นปิ้งใส่เกลือนำติ
แม่น เพิ่นว่ามันจังเป็นยาว่าซั่น
อ้าว
แก้ไอพร้อมนี่ผักกระเดานี่
อืม
ฉันจะไปก้นตะปูเฮาไหม
เป็นไง
มันแสบ
บ่หินตัว
บ่แซ่บ พี่น้อง
อันไหน
คือย่ำหอยเนาะพี่รุ่นเนาะ
ปูไหม
เดี๋ยว
อืม
ปูของใคร
แบบอีกแบบ
ปูดองหลายมื้อแล้วเนาะ
อืมบักม่วงผสมอีหลี
อย่าว่าเรื่องม่วงๆดู
อืม
เป็นยัง
ไม่ยน้อมสิได้ยิน
โอ้
ให้มา
เราบ่ได้ยินดอก
ให้มากินและจมพร้อมสิว่าดิ
อืม สมโพธิเด้อถนอม
อืมอารุ่นปลูกต้นไม้เนี่ยติ
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้
น้ำเย็นมาก
เราเห็นเห็นซีรถอีกต่อ
เขาเกษตรต้นไหนอ่ะ
อืม ยาตู้เจ็บ
ต้นอยู่บ้านเรา
ยาตู้เจ็บให้
เอา
ต้นไหนจะนำไปใส่
อันนี้ผัดหมี่เด้อพี่น้อง
อ๋อ
อยู่หน้าบ่มี
ต้นอยู่โน่นก็ตันนั่นของไผ
โอ้ อืม
กูไปมันจะนำ ยาตู้เลยว่าพวกเจ้าเอาบักเศษไปน้ำแน่เทียน ตำหุ้งว่าซั่น
ในตู้ของงวดด้วยพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ
เออ แล้วก็เสียทำให้คนในเงินเดือนเลย
หือ
อืม ผมหลิวเลย
ตำหุ้งของกับอันนี้เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสีเดียวกัน
หมากสุ่มหวานพี่น้องกินกับข้าวกระแทบเลย
เอิ้นเพิ่นกินข้าวนำแหน่ว่า คุณส สราวุธจ้ะ มาเด้อมากินข้าว
โต
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ฝาก
เอ้ยพอเกิดแน่เปิด
ผลไม้มาให้จ้ะ
เอ้ยพอเกิดนะ
เอาเรื่องพอเกิด
ไม่เอาลูกกูด้วย
กินข้าวกินข้าว
เออวางจัดนี้
เราท่านเนี่ยมันขับข้าหยำอยู่
โอ้ คอยฟังไปเรื่อยๆถ้าแม่น้องไฟตี
นั่น ไม่ว่าม่วงคักบ่ล่ะ
เอฟซีไรเอฟซีไรโว้ย โอ้ยอย่าว่าบ่ได้ยินดอกอย่าว่าสันว่าซีดอก เอฟซีไรหม่องไรบอลมืออย่างมากอยู่เนาะ คันมันบ่ติดโควิดนี่โอ้ยก็สิพาพี่พาน้องหาปูหาปลากินอยู่นั่นล่ะ
มีผู้มารื้อหญ้าช่วยอยู่บ่
บางคน แม่น ก็ว่ากันถ้าได้กันผู้ชายมาหลายๆก็สิพาไปสร้างหกก่อนตัวห้อง
แม่น <laughs> ได้เลยที่หกหก
มันไม่ยิ่งมากเด็ด
ไปซาเป็นเปลี่ยน
เอาไปรุ่น
ยานโทล่า
หาเป็นแฟน
อืม
กล้ามาเพิ่นเอาหมูคือใส่
อืม
อืม คนบ่ย้าน
ไปนี่งานหนักกว่าเราเสีย
คันสายหายดีบ่ย้านดอกพี่น้อง
ปุ๋ยดีน้ำดีอย่างแต่มันออกรอกน้ำกันเลย
มันว่าจะมาอยู่นั่นจังเดียนมาละ
ไป
แล้วตัวอย่างก่อนฮะ
ไป
เรามาขออยู่น้ำจังเดียนเราจะมาเลี้ยงงัวให้อะ
หือ
ไผบุ
แฟนคลับนี่ล่ะ
อืม
ขอเขา อั่น ขออันนั้น เลี้ยงงัวแลกข้าวแลกน้ำกินค่ะ
อืม หมดจะเลือกตนเดี๋ยวตี
เปลี่ยนเวียนกันมาเอา ไปรุ่นมือหนึ่งของป้าปุ๋ยมือหนึ่งมาละ
อืม
ว่ากินเขาน้ำแล้ววะ
ก็สิพอได้กินอยู่แล้ว
มาแล้วก็
สิอยู่ได้พ่อเดียนบ่บู้เนาะโอ้ ว่าสินอนเว้นก็บ่ได้นอนพาไปสาปลานั่นสาปลานี่อยู่ดีว่าเนาะ
พาไปหันไปอยู่อยู่เด้
เดี๋ยวคำมาเนี่ยเขาว่ามื้อบ่คำเพิ่นพาไปขายปลาอยู่ไว้บ่
หนาวปานใดก็บ่ได้เซาเด้พี่น้อง
อืม
มาฮอดต้องไปขาย
เดี๋ยวไปหนีข้าวก่อนติกลับมาเบิ่งไปมีซีรีเขียนไว้ข้างเถียงนาไปก่อนนะพ่อรุ่นไว้ว่านี่เนาะ โอ้ยว่าผู้สาวนี่งานนี้
อย่างเงี้ยใส่เนาะไปปัจจุบันเลย
อืม
มันว่าเป็นตาสำบายเนาะเพิ่นว่าเนาะ
ขอ
ไขหัวบ้าปุ๋ย
ไปก่อนนะพ่อรุ่นตินี่เราเงินใส่แล้วขึ้นมายืนโดนเดี๋ยวว่าง่วงก็ไม่เห็นบัดนี้
อืม
อืม
เลี้ยงงัวให้ขายงัวตัว
อืม
ไปตั้งว่าบ้าปุ๋ยใครเด้อ
จะไปฟังตามบ่ว่า เราเรียนชื่อดอครับ
ไปใส่เลยเฮ้อบัดนี้ หัวมวนพี่ดอก
จัดบักเล็บแมวพร้อมว่าติ
อืม โอ้ก้อยหอย แซ่บ
อืม
แซ่บทุกอย่างพี่น้อง
เรื่องกับแบบ อืม
มันเปิดงานบ่
<laughs> เปิดงามเลยบ่ายสาม
เออ
กว่า
อืมเสร็จ
มีแต่ตีดีๆตึงๆเนาะ
แสดงว่าหลายเฮียนพี่น้องเปิดงาน
อืม หืม เพิ่นสิม้างเหล้าบ่ เนาะ
ทางเขียวกำลังแต่งหน้าแบบนี้
เดี๋ยว
แรกมีหมอลำ
เสียงเพิ่นม้างเหล้า
โอ้
มันบ่แม่นดอกเว้ย เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาแนวมัน ต้อง สู้ไปแหล้วเนาะเพื่อปากเพื่อท้อง บ่ต้องไปคิดหยังมากมาย
ผู้คนพี่น้อง มีบ่กลม
สู้ๆพี่น้อง
อืม
อืมนกกลมบ่บิด
<laughs> บ่ต้องซีเรียส
อืม กินข้าวหลายๆกินข้าวแซ่บๆนอนหลับ
อืม
สู้ต่อไป
บ่ต้องคิดมาก
อืม
ตอนนั้น
บุญกับเศร้าแล้วพี่น้อง
ตอนนั้นก็นอนหลับแล้ว
บ่ต้องกินมากมายติ
<laughs> คิดหยังมากมาย
เหลียวเบิ่งพลาสเตอร์ไปติดอันกำมับขาวจากปากอยู่ <laughs>
โอ้ กับแกล้มชั้นดีเลย
เพิ่นว่ามีเขตบ่รับเป้าปุ๋ย
เป็นไงคือ
พวกที่หาลักกัน ช็อตปลาช็อตหยังนี่เนาะบอกตรงๆสิดอกพี่น้อง
อืม
เขาบอกให้เอาอันลำโพงห้างที่มีแร่อยู่อยู่ก้นมันแหม
ยังไงอ่ะ
แม่น หน่อยบ่ใหญ่ว่าแต่เป็นแม่แร่
อืม
ทิ่มไว้แก่ละอันก็ได้ ในศาลคันมีหลายอันก็ทิ่มไว้อ้อมซาก็ได้
ไม่นะครับก็เปิด
มันจัดบ่ได้ติ
เปิดให้
เวลาเขาไปช็อตปุ๊บเนี่ยมันสิย้อนขึ้นมาหาเจ้าของทันทีแต่บ่ตายมันนะ
อ๋อ
บ่
อืม
แม่น
บ่เรียก
เขาเขาเจ้าบอกอยู่บ่ตายถ้าพ่อไปบ่เป็นนางอยู่ประมาณ
ข้างเลี้ยง
สามสิบถึงชั่วโมงนึงยังไปได้
การว่าข้างเดียว
ข้างเลี้ยงเลย แม่นเราเพิ่นเอาขมิ้นท่าน้ำเนาะ
บ่ไปเฮ็ดเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ย ว่าว่าว่าบุญบาปมันก็สิตามทันเนาะดอก
เขาว่านั่น
แต่ว่าเพิ่นก็สิมีบอกเทคนิคเนาะ
แม่นเขาใจเคล็ดลับ
อืม
ทีมลำโพงลง
บ่ตายได้แม่มันสินแต่ว่า
บ่ตายดอกหั้ง
แต่ว่า
ข้างเขียว
แม่น
เพิ่นพ่อเลี้ยง
อืมพ่อข้างเหลียง แม่นไงวะ
ฟังว่างขาคนจะเปิดมารับแม่มาป่าฟังที่สันเด้อ
อืม
ทีมลำโพงลงขาวไอ้มวย
ปลาจังตัวใหญ่ไว้
มาหอด
คือไก่คือไก่พันไข่อินบ่
อืมกูเลยหูจักมาหอดหันนันเด้อหันนันเด้อเจียว
ไก่พันไข่เพิ่นให้เปิดเพลงเนาะ
โอ้ อืม
แม่น
เปิดเพลงให้ฟัง
ปลานี่ก็สิเปิดหยังบ่หมอลำก่อนสิ่งติ
ปลาก็สิไข่คือกันเนาะ
อืม
ตัวใหญ่ไว้
อืม ลองเริ่มแม่ลองไฟลองจบ
เออเพลง
มา
กินง่ายๆติปลา
เปิดเพลงให้ป้าฟัง
แม่ต้องคอยไปเฝ้าให้ดอก
เดี๋ยวก็เต้น
ป้อนลันตาลลันตาลอยู่ผู้เดียวบ่ไหว
เต้นอยู่ข้างตาบ่ถึง
ครับ ครับเฝ้ากับมือละลั่งไงล่ะพี่
อย่างนั้นติ
บ่ได้เฮ็ดหยังปลาสามแม่น้องไผ่เอา
ก็สิม่วนนำปลาล่ะ
อืม
ปลาสิบ่ขึ้นมาเต้นนำเต็ม
ยังคือเก่า
ก็สิขึ้นมาอยู่นั่นล่ะยา
ที่เป็นรอซื้อก็ขึ้นมาตัวเมื่อกี้
เสียดขึ้นมาอั่น
กินแล้วติ
เมื่อกี้
เดี๋ยวมื้อใดมื้อใดว่างๆสิพาไปซิดเด้อพี่น้อง
กับแก้ม
บู
มีการมากับแก้มพุ่นเด้ ได้เฝ้าปลาเต้นพะนะพี่น้อง
หอมม่วงเย็นดีคือหยัง
มันยังบ่หรอกผมมองเขาเสี่ยงไปซีนออกแล้วติ
ได้ยินว่าสิไปเฝ้าปลา
เลาบ่ไปจักเที่ย
อืม
เลาเป่าแต่สาพี่ เลามีหม้องนอนวัน
ได้ฮอดไปติ พอพอม่วงก็แย่
อืม
มาซุมท่านแบบนี้ว่าจ้ะ อืม
โอ้ปูดองนี่แซ่บเนาะ แม่นไฟติแม่มันสิเฮ็ดนี่
แม่น้องไผ
อือฮึ
ยังหลายอยู่
คูข้างถนนซื้อดอกมาเลยแซ่บ
เดี๋ยวหมดแล้วสิชวนบ่าวปุ้ยไป
อือฮึ
ขุดปู
พาไปอีกแล้ว
อืมคักอยู่ดอก
ห่อผ้าไปพร้อม
อันนี้เคลียร์แถวสิบล้อ
อาบน้ำแต่งตัวไปพร้อม
อืม
ไปหลายรอบแล้วพี่น้องเพิ่นไล่ขึ้น
สิบล้อสิบล้อสิบล้อบ่ควรเที่ยติ
บ่พอจักเที่ย
ไปยามใดเพิ่นก็ไล่ขึ้น
บ่อาบน้ำไปติ
น้ำบ่อาบ
เจ้ารอมาฟัง
น้ำสารอรถก็บ่มี
เจ้ารอมาหกสิบเห็นแต่แม่นไว้ขวามือใส่เหยียบแปดสิบร้อยพุ่นบัดนี้
ไปบ่ได้
โวยบ่อยู่แล้วติ
ไปบ่ได้ก็ได้
อืม
ขึ้นซื่อๆพี่น้อง
ขึ้นให้ตัวถามหาวัดพร้อม
อืม
ผูกแขนเนาะ
เพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นแล่นเลย
ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้อง ไปไสเพิ่นก็ย้าน
โอ้ผมเห็นเปิ่นนี่ตัวนี้งาม บักสมหวานดีอยู่แก้เมื่อยได้ดีอยู่
ส้มหวานหวานใน
เอาเลยขอบคุณแฟนครับสมองสุบัตินะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วครับมื้อนี้มาหา
ในก็บ่มี
สอนเฉียดแล้วก็ สอนเฉียดเฉียดจ้าไปสู่พ่อสู่แม่สู่ผู้เฒ่าผู้แก่มันกินครับก็พอดีอยู่ดีกินอยู่ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า